ใครที่กำลังผมร่วงเนื่องจากการย้อมผมบ่อยๆ โดยเฉพาะย้อมผมปิดหงอกบ้าง แถมสารเคมีในยาย้อมผม อย่างเช่น PPD ก็เสี่ยงทำให้เกิดมะเร็ง อันตรายเกิน ผมสีสวยแต่ได้มะเร็งมาเป็นของแถมก็ไม่ไหวนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็เลยอาจจะคิดว่างั้นลองเปลี่ยนมาใช้ยาย้อมผมหรือแชมพูเปลี่ยนสีผมที่ทำมาจากสมุนไพรธรรมชาติก็น่าจะปลอดภัยแล้ว แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าส่วนใหญ่ในยาย้อมผมที่ทำมาจากสมุนไพรธรรมชาติเหล่านั้น ก็ไม่ได้ปลอดสารเคมี 100% ก็ยังเสี่ยงเกิดการแพ้
Wow.
ผมร่วงและมะเร็งอยู่ดี โดยให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆ ดังนี้ 1. ใช้เวลาย้อมผมค่อนข้างสั้น ต่ำกว่า 1 ชั่วโมง เพราะถ้าเราลองเปรียบการใช้เฮนน่าผงสมุนไพรย้อมผม 100%แบบนี้เนี่ยใช้เวลาในการย้อมมากกว่า 3-4 ชั่วโมง ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสมุนไพรธรรมชาติจริงๆ 100%ไม่มีสารเคมีเจือปนเนี่ยจะใช้เวลาในการย้อมนานแบบนี้ การที่ทำให้สีติดผมในเวลาสั้นขึ้น มักจะมีการใส่สารเคมีเร่ง ซึ่งสารเคมีพวกนี้เนี่ยก็จะทำลายทั้งเส้นผม หนังหัวและรากผม สาเหตุผมร่วงที่พบมากในคนที่ย้อมผมบ่อยๆ
Wow.
2. มีสีให้เลือกหลายเฉดสี โดยทั่วไปสีจากสมุนไพร1ชนิดเนี่ยจะมีแค่สีเดียว ก็คือสีธรรมชาติของสมุนไพรนั้น เช่นเฮนน่าธรรมชาติ 100%แบบตัวนี้ หลังย้อมแล้วสีจะออกน้ำตาลอมส้มแดง แบบสีผมของไอรีนนี่แหละค่ะ เพราะว่าใช้เฮนน่าย้อม ไม่ใช่สีดำสนิทค่ะ หลายคนก็อาจจะไม่ชอบอยากได้สีดำมากกว่า ก็เลยมีหลายบริษัทค่ะทำเฮนน่าหลากหลายเฉดสีออกมาขาย แต่วิธีการที่จะเปลี่ยนสีของเฮนน่าได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือการใส่สารเคมีลงไป เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเห็นเฮนน่าที่มีหลายเฉดสีก็ให้เดาเอาไว้ก่อนเลยค่ะว่าไม่น่าจะธรรมชาติ 100% ดังนั้นใครที่ตอนนี้เนี่ยผมเสียแล้ว แถมผมร่วงหนักมาก และกังวลว่าจะเสี่ยงมะเร็งเพราะการใช้ยาย้อมผม แนะนำให้ใช้เฮนน่า 100%แบบไอรีนเลยค่ะ ไอรีนเนี่ยย้อมผมปิดหงอกด้วยเฮนน่ามามากกว่า 5-6 ปีแล้ว ลาขาดเลยค่ะ ยาย้อมผมเคมีทั้งหลาย ส่วนวิธีการย้อมผมด้วยเฮนน่าไอรีนทำคลิปสอนการใช้ไปแล้วย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ผมร่วงหนังหัวและรากผมเนี่ยอักเสบไปแล้วก็ไม่ต้องกังวล แค่ใช้สเปรย์ลดผมร่วงของมช.ที่มีงานวิจัยยืนยันว่าช่วยลดผมร่วงและกระตุ้นผมงอกใหม่ได้สูงถึง
Wow.
80% ภายในเวลา 3 เดือน แบบเห็นผลจริงๆ เพราะว่ามีงานวิจัยยืนยันจากคนที่ใช้จริงถึง 100 คน ไม่ใช่จากรีวิวแค่คน 1-2 คนที่อาจจะยังไม่น่าเชื่อถือ สนใจสเปรย์ลดผมร่วงของมช.และเฮนน่าย้อมผมธรรมชาติ 100% ทักหาไอรีนได้เลย